F16 ออกลงแล้วมันคงเป็นปุ๋ย คืออย่างนี้ถ้าเราใช้ถึงขนาด F16 บินขึ้นเนี่ย ผมว่าประกาศสงครามไปเลย เราจะได้ตีเข้าไปในพนมเปญไง คือเอาอย่างนี้ก็ได้ถ้าเกิดสมมุติจะไม่ทำสงครามนะสมมุติจะไม่ทำสงครามเลยนะ ตาเมือนทมอ่ะไอ้ต้นขี้เหล็กเนี่ยนะลงไปอีก ลงไปที่ต้นน่ะลงขี้เหล็กเนี่ยลงไปอีกแล้วก็ปักรั้วเลย ปักรั้ว นะครับเท่านั้นเอง ผมว่าทหารเราเนี่ยรู้พิกัดนะครับไอ้หลังจากต้นขี้เหล็กลงไปเนี่ยผมรู้ว่าทหารเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมนะคนของเราเนี่ยเคยเดินลงไปข้างล่างนะฮะ คนของเราเนี่ยเดินไปเจรจา แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทำตอนนี้นะพี่อลามพี่ยศซ่านะครับนะ สิ่งตอนนี้ที่ผมอยากให้ทำมากที่สุดนะถ้าไม่ประกาศสงครามนะ ยึดแนวข้างล่างให้หมด แล้วทำรั้วเลย ทำรั้วปิดปราสาทตาเมืองธมลงไปข้างล่างทำรั้วไม่ใช่มาทำอยู่ตรงหน้าบันไดไม่ใช่ทำอยู่ตรงต้นขี้เหล็กลงไปอีกอย่างน้อยก็โล2 โลต้องลงไป นะครับแล้วก็ไปทำรั้วแล้วก็ใช้อันนี้ครับลวดหนามหีบเพลงล้อมแม่งไว้หมดเลย แล้วเราก็ตั้งฐานปฏิบัติการไว้ตรงนั้น จบ เขมรไม่กล้าอีกเลย จริง แล้วต่อให้แหกปากพูดมากยังไงไปฟ้องในเวทีโลกไหนเราได้เปรียบ เราไปปักอยู่ตรงนั้นเราได้เปรียบแล้วกูไม่ขยับแล้วจริงไหมแล้วก็ทำฐานปฏิบัติการเอาไว้มีกองอาสาสมัคร ทหารพราน ไปประจำการอยู่ตรงนั้น จบแล้วตาคงตาควายรีบทำเลยตอนเนี้ย ไอชุดที่ต้องออกไปสู้ไปรบเนี่ยก็ออกไป ไอชุดหน่วยช่างอะไรพวกเนี้ยก็ออกมาทำรั้วออกมาทำเสา เรียกว่าแบ่งหน้าที่กันทำพอยิงนั้นขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกมากแล้วขอบคุณแม่ทัพลอยนะครับขอบคุณแม่ทัพ ภาค2มากแล้วทำแค่นี้ คืออย่างน้อยให้ได้ยิงเนี่ยจริงๆผมแทบจะไม่ต้องบอกขอบคุณกันด้วยซ้ำเพราะว่าเขมรแม่งยิงก่อนพี่กัปตันบัดดีนะ จริงๆเขมรมันเปิดก่อนนะเราแทบไม่ต้องขอบคุณมันเลยนะจริงนะ แต่ผมกะไว้ในใจผมว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ย ยังไงก็ยิง แต่ว่าวันนี้มันเสือกมาเร็วไงมันเสือกมายิงกันวันพฤหัสไอ้เหี้ยเป็นวันครู ทีแรกผมกะว่าไม่เสาร์ก็อาทิตย์ เพราะว่าคนมันจะมากันแล้วมันจะตีกันเพราะมันตีกันมันเข้าเงื่อนไขในการปะทะ ผมว่าวันนั้นเขาจะยิงกันไอ้เหี้ยเสือกยิงกันวันนี้ไอ้ห่าเอ้ยผมก็ทำงานอยู่ แล้วเวลาแม่งยิงแม่งมันยิงตอนไหนไอ้เหี้ยแทนที่มึงจะยิงตอนเย็น มึงจะยิงตอนเย็นมึงจะยิงตอนกลางคืนก็ได้ตามยุทธวิธีอ่ะ จริงมากยิงตอนฟ้าสางเนี่ยไอสัตว์มายิงตอนที่กูทำงานไอ้เหี้ยกูก็แม่งไลฟ์สดไม่ค่อยได้ด้วย <laughs> แม่ศรีสวัสดีนะฮะนะ พี่อังสนาบอกตอนนี้รบกันแล้วขอให้ทหารทุกคนปลอดภัยทหารเราก็ปลอดภัยอยู่ตอนนี้ไม่มีรายงานเสียชีวิตนะครับมีแต่ได้รับบาดเจ็บประมาณ2นายนะฮะ ถล่มแล้วป๋านะครับป๋าบอกแล้วครับนะพี่แอนนะ พี่ชมบดีบอกเอาพระวิหารคืนมาด้วยยิงถล่มแม่งเลยนี่จริงๆต้องเอา จริงๆต้องเอา ยึด ภูมะเขือถ้าเราตีภูมะเขือแตกนะ พระวิหารเราล้อมไว้หมดเลย แล้วถ้ามันอ้างว่าศาลโลกถ้า UN อ้างเรื่องคำสั่งศาลโลกนะหรือคำวินิจฉัยของศาลโลกอะไรนะเราต้องขอประท้วงและเราเรียกฝรั่งเศสมา เราเรียกฝรั่งเศสมา แล้วก็ประท้วงฝรั่งเศสหรือประณามฝรั่งเศสด้วยก็ได้ นะครับประณามฝรั่งเศสว่าผลพวงทั้งหมดที่ก่อให้เกิดสงครามหรือการปะทะระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย ฝรั่งเศสคือต้นเหตุ เราลากสนธิสัญญามาเราลากอนุสัญญาโตเกียวมาเราลากมาทุกอย่างแล้วมากองเอาไว้ที่ UN แล้วเริ่มปฏิบัติการฉีกหน้าฝรั่งเศสแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิด UN สมมุตินะเรายึดพระวิหารได้นะ เราวางกองกำลังไว้ตรงนั้นได้นะ ผมบอกเลยเราได้พระวิหารคืนทันที เราจะไม่มีการถอย ถ้า UN ฟังดีๆนะถ้า UN บังคับปุ๊บเราถอนตัว รู้ไหมครับว่าวันนี้ตอนเช้าเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ทำอะไรบ้างไหนมีใครรู้บ้าง วันนี้ตอนเช้าบ้านเราเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ทำอะไร มีใครรู้ไหมฮะ มีใครรู้บอกผมด้วยนะ ครับ นะฮะนักเรียนเราเสียชีวิต2รายในเซเว่นปั๊มปตท.ครับต้องประกาศสงครามแล้วถ้าอย่างนี้ต้องประกาศสงคราม นะครับ จะไปปะทะกันอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้มันเกินกฎการปะทะเพราะมีพลเรือนตายและมันตั้งใจยิงมาใส่ที่หมายพลเรือน ประกาศสงครามครับ แล้วบินไปถล่มที่อะไรฮะอย่างที่ผมบอกจุดแรกเลยคือ นครวัด ถ้าเราพังนครวัดมันได้มันหมดความเป็นชาติเขมรเลยนะ ถ้าเราพังมันได้สอง บ้านไอ้ฮุนเซน ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นอาชญากรสงครามไม่ต้องกลัวเพราะเรามีหลักฐานว่ามันมาทำร้ายบ้านหรือมันมายิงใส่นะครับ ที่อยู่ของชุมชนที่อยู่ของประชาชนจนเป็นเหตุให้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต เราประกาศยิงเลยครับแล้วเราส่งกำลังทหารบุกขึ้นไปยึดพระวิหาร โดนัลด์ทรัมป์ เมื่อเช้าประกาศถอนตัวออกจากยูเนสโกแล้วฮะ ไม่ยอมรับยูเนสโก ยูเนสโกสะเทือนเลยสะเทือนเลยนะครับนะฮะ ผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกนี่นั่งเหงาเลยทีนี้เพราะทำถอนตัวเพียงแค่นะฮะ เพียงแค่ทำไม่ถูกใจทำเท่านั้นเอง นะครับรวมถึงผู้อำนวยการใหญ่ยูเนสโกเขาก็มีหนังสือไปถึง สหรัฐอเมริกาบอกว่าการที่สหรัฐถอนตัวจะเกิดผลเสียเพราะเนื่องจากว่าจะนะครับทำให้ที่อื่นในหลายๆเมืองของอเมริกาที่จ่อขึ้นมรดกโลกอยู่เนี่ยจะไม่ได้รับการนั่นก่อนทำบอกกูไม่เอา ทำบอกกูไม่เอา แบบอิสราเอล กำลังยิงกับปาเลสไตน์กำลังถล่มกับอิสบัลเลาะห์กำลังเล่นกับอิหร่าน จู่ๆซีเรียโผล่มา อิสราเอลเป็นเมืองเล็กๆเป็นประเทศเล็กๆหันไปถล่มซีเรียทะเละเทะเลยตอนนี้ นะน้องอั๋นสวัสดีนะครับดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยใหญ่กว่าอิสราเอลเยอะแต่ว่าโอเคเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราสู้กับเขมรเนี่ยประกาศสงครามไปเลยครับ อย่างที่ผมบอกอะนะฮะและเราต้องชิงแจ้งอะไรฮะ ชิงแจ้งชี้ให้โลกเห็นว่าไอ้ฮุนเซนคืออาชญากรสงครามเราดำเนินการตามนี้เสียดายกูไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบก เสียดายกูไม่ใช่นายกรัฐมนตรีไม่งั้นกูจะสั่งกระทรวงต่างประเทศนี่นะครับ กูจะสั่งกระทรวงต่างประเทศให้ทำหนังสือไปถึง UN ไปประนามเขมรว่านายฮุนเซนคืออาชญากรสงคราม มันเหมือนกับว่ามึงแจ้งเขาก่อนมึงได้เปรียบอะ เหมือนกับการแจ้งความมึงแจ้งเขาก่อนมึงได้เปรียบไอ้ส่วนนั้นจะมาแจ้งกับกูก็เป็นการแจ้งแก้เกี้ยวไง เราต้องชิงลงมือทำก่อนแต่วันนี้นักการเมืองบ้านเรามันส้นตีนกันไงจริงไหมฮะมันส้นตีน เดี๋ยวกูเติมแก๊สแป๊บนะ จริงไหมครับ นะพี่ใบย่าสวัสดีนะฮะกระทรวงต่างประเทศรีบออกแถลงการด่วนไปทั่วโลก เอาง่ายๆทำหนังสือสองฉบับตายบาดเจ็บล้มตายจึงขอประนามว่านายฮุนเซนเป็นอาชญากรสงคราม และหลังจากนั้นเราก็ทำหนังสือไปที่ UN ไปประท้วงไปประนามมันแล้วก็กล่าวหาว่ามันคืออาชญากรสงครามเท่านั้นแหละครับแค่นี้เองทำแค่นี้เอง จบแล้ว ฮุนเซนจะต้องกลายเป็นอาชญากรสงครามไปโดยปริยายเลยแล้วใครทำก่อนก็ได้เปรียบงานนี้จริงไหมฮะ นะครับ พี่สมปองบอกกำลังแต่งกลสงครามอยู่เลยป๋านะฮะ ห้ามเจรจาไม่มีเจรจาครับช่วงนี้ไม่มีสัปดาห์นี้ห้ามเจรจา ผมต้องการใครรู้ไหม ผมต้องการจีนนะครับพี่บิวสวัสดีนะฮะ ผมต้องการจีนให้มาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยเรื่องนี้เพราะอะไรคุณรู้อ่ะทำไมผมถึงไม่เอาอเมริกา เพราะอเมริกามันกำลังจ้องท่าเรือพังงาเราอยู่แต่เราต้องการจีนให้มาเป็นคนกลาง เพราะถ้าจีนมาเป็นคนกลางปุ๊บเรามีอำนาจต่อรอง ถ้าเรารักชาติรักแผ่นดินนะเรามีอำนาจต่อรองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจีนก็ดีต่อรองกับจีนได้ หรือถ้าไม่ก็นี่ก็ต่อรองกับเรื่องเขมร นะครับว่าวันนี้เนี่ยมันเกินแล้วมันเกินเรื่องปราสาทตาเมืองธมแล้ว F16 ขึ้นแล้วครับใช่ฮะ ขึ้นไปก็ทำลายที่ค่ายทหารมันผมต้องการให้ F16 ไปทิ้งระเบิดที่นครวัดมัน ผมต้องการทำลายอัตลักษณ์ของมัน เขมรอยู่ได้เพราะนครวัด ครับพี่กัปตันจริงไหม ถูกต้องเลยพี่ฟ้าใสนะครับ ถล่มให้ยับพี่อุดม เราต้องการถล่มนครวัดมันพังพินาศไปเหมือนกับปราสาทพระวิหารนะพังยับอย่างนั้น นะครับทำลายอัตลักษณ์ของมันรู้ไหมว่าทำไมปราสาทพระวิหารมันถึงพัง มันไม่ใช่พังเพราะธรรมชาติมันพังเพราะเขมรไปทำให้ไอ้บุญรานีเป็นคนทำเป็นคนสั่งให้ไปทำพัง เพราะมันเชื่อหมอผีมันเชื่อไอ้พวกคุณเวสสายดำอะไรพวกนี้มันบอกว่าปราสาทพระวิหารมันเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยมันต้องทำลายทิ้ง พอมันทำลายทิ้งเสร็จมันก็คิดว่า 4.6 ตารางกิโลเมตรมันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆขึ้นมาเอาเรื่อยๆและไอ้ชะง่อนตรงนั้นจะตกเป็นของเขมร วันนี้ นะครับ ไอ้ตรงฐานภูมะเขือเนี่ยอย่าลืมยิงด้วยนะ อย่าลืมยิง ยิงเสร็จไล่แม่งลงตกจะถีบตกเหวหรือทำอะไรกันแล้วแต่ นะครับถ้ายิงมันตายไปตรงนั้นอย่าไปขุดหลุมฝังมันโยนศพมันลงไปแล้วก็ตัดสลิงลวดสลิงที่มันทำเป็นกระเช้าขึ้นมาแล้วตัดทิ้ง นะครับแล้วก็ที่เหลือที่เป็นบันไดขึ้นมาก็เอาน้ำกรดไปหยอด เอาน้ำกรดไปหยอดเอาเลื่อยไปตัดออก นะครับแล้วก็ปักธงชาติไทยตรงภูมะเขือ พื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรที่กล่าวอ้างว่าเป็นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ระหว่างไทยกับเขมรที่ว่าจอง 4.6 ตารางกิโลเมตรรวมถึงปราสาทพระวิหาร เอาธงชาติไทยขึ้นไป จากนั้นมาเดี๋ยว UN ก็จะเรียกว่าเราละเมิดเราหอบเอกสารทั้งหมดไปคุยที่ UN และเรียกฝรั่งเศสมาตอบปัญหาให้ได้ตอบคำถามให้ได้ วันนี้ต้องเอาฝรั่งเศสออกมาครับถ้าไม่เอาฝรั่งเศสออกมาแม่งไม่จบ นะครับถ้าไม่เอาฝรั่งเศสออกมาแม่งไม่จบ นะฮะ พี่อ้อยบอกข่าวมาแล้วภูมะเขือราบแล้วค่ะโอ้ยอย่าลืมไปปักธงชาติ จริงนะถ้าผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะหรือผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมจะออกคำสั่งเลยให้เอาธงชาติขึ้นไป และตัวปราสาทพระวิหาร ให้ปักธงชาติเอาธงชาติไทยขึ้น จากนั้นทำหนังสือถึง UN บอกเรามีปัญหาเรื่องดินแดนตรงนี้เราจะต้องขอเชิญฝรั่งเศสมาพูดคุยกับเรา ฉะนั้นเราจะไม่ยอมเสียดินแดนตรงนี้และคำสั่งศาลโลกเราจะไม่ยอมรับ เราฉีกทิ้งเลย ศาลโลกไม่มีอำนาจทำอะไรศาลโลกใช้อำนาจผ่าน UN ศาลโลก UN ยูเนสโก ไอ้พวกนี้มันคือเครื่องมือของฝรั่งเศส UN เป็นเครื่องมือของอะไรฮะของสหรัฐ ที่เรายืนทางขาสองขาเนี่ยจริงๆแล้วนะก็ทำถูก แต่ถ้าวันหนึ่งจะต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งผมเลือกคนที่ใกล้บ้าน ผมจะเลือกจีน จีนก็พร้อมจะฟังเรา และเราก็พร้อมที่จะต่อรองกับจีนพร้อมที่จะรื้อ FTA นะที่เราเสียเปรียบจีน เราพร้อมที่จะรื้อแล้วมาคุยกับจีนจีนจะคุยกับเราไหมรับรองจีนคุยครับ คุณอย่าลืมนะ คุณต้องคิดในตรรกะของคนที่เวลาคุณจะกระทืบใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าคนที่คุณจะกระทืบมันกลัวคุณเนี่ย คุณขยี้ซ้ำเลย โดยสัญชาติของมนุษย์เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณฮึดสู้ขึ้นมาเนี่ยนะครับหรือคุณสวนเข้าไปเนี่ยไอคนที่จ้องจะกระทืบคุณมันไม่กล้าเพราะมันรู้ว่าคุณไม่หยองไง แต่ถ้าคุณหยองให้มันเห็นแต่แรกเนี่ยมันจะเหยียบคุณเหมือนจีนเห็นเราหยองเหมือนจีนเห็นเราอ่อน เหมือนอเมริกาเห็นเราตกใจเรื่องภาษีมันก็ขู่แล้วขู่อีกขู่แล้วขู่อีก สุดท้ายมันเป็นเกมหมด แต่ถ้าเราฮึดสู้ อเมริกาจะเอาเม็ดนี้กูเอาจีนเว้ย ฮัลโหลจีนจะคุยกับผมไหม คุณว่าจีนจะคุยไหม คุย จีนอยากเปิดโรงงานในไทยแต่หา แล้วถ้าจีนเปิดโรงงานในไทยถ้านักการเมืองนะครับมีเหลี่ยมซะหน่อยหนึ่ง ผมบอกได้เลยเราไม่ขาดทุน แต่ถ้ามีนักการเมืองช่อฉนแบบเนี่ยนักการเมืองรุ่นใหม่ๆที่มาโกงชาติโกงบ้านเมืองที่บอกปากกูไม่เคยโกงกูไม่เคยกินจนกระทั่งทำให้ไทยเนี่ยเสียหายมาเยอะแยะแล้วเนี่ยอย่างนี้คุยไม่ได้ จริงไหมครับนะฮะ เขมรยิงโรงพยาบาลไทยครับถูกก็ประกาศสงครามไงก็ที่ผมบอกอ่ะก็ประกาศสงคราม คุณรู้ว่าวันนี้เขมรนะมันไม่เอา BM21 ไปจอดเหมือนปี54แล้วที่เป็นเป้านิ่งให้คุณให้ไทยไปยิงใส่อ่ะ วันนี้มันเอา BM21 ไปจอดอยู่หน้าบ้านพลเรือนนะพลเมืองของมันนะแล้วเสร็จก็ยิงไปชุดหนึ่งพอยิงชุดหนึ่งเสร็จมันขับรถหนีต่อ จริงไหมครับถามว่าวันนี้เครื่องบินเราเนี่ยสามารถบินไปในเขมรได้ไหมตอนนี้บินได้ และผมเชื่อเลยว่าจีนจะไม่ส่งกองกำลังขึ้นมาถ้าจีนส่งกองกำลังขึ้นมาถ้ากับจีนเลือกข้างจีนจะเดือดร้อน จีนขาดไทยเดือดร้อนทันที ผมจะบอกให้ และยิ่งสิงคโปร์แม่งรอเราอยู่แล้วด้วยสิงคโปร์นี่รอเราเลยนะเพราะสิงคโปร์เขามีแผลกับจีนอยู่ แล้วแผลนั้นลึกซึ้ง เป็นแผลที่สิงคโปร์ยังไม่ได้แก้ซะด้วยซ้ำนะฮะ ประกาศสงครามเลยครับผมพร้อมอาสาไปครับใจเย็นๆประกาศได้แต่เราอย่าเพิ่งไปรอให้มีคำสั่งเรียกคนสำรองก่อนนะฮะนะครับพี่ศิลาสวัสดีนะครับ เราต้องยิงคลังแสงของเขมรฮะอ๋อไม่ต้องคิดมากเลยคลังแสงมันไม่มีอะไร ยิงที่ปราสาทนครวัดยิงที่บ้านฮุนเซน เพราะตอนนี้คนในบ้านฮุนเซนไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะฮะลูกหลานหนีหมดแล้วนะฮะไปลงรูหมดแล้ว เป็นผมผมก็ไม่อยู่เพราะผมก็ประเมินสถานการณ์เกิดสมมติว่ามีเครื่องบินสักลำหนึ่งบินหลงทางเข้ามาเงี้ย แล้วแม่งไปหย่อนไข่ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหี้ยตายหาหมดทั้งบ้านนะครับ ถ้าจีนมาช่วยเขมรเราต้องให้อเมริกาช่วยเลยใช่ไหมป๋าใช่พี่มาม่อมสวัสดีนะครับนะฮะ อันนี้ผมขึ้นทับพี่หลวงอยู่นะตอนนี้นะครับพอดีผมเห็นแกขึ้นแต่เช้าแล้ว เห็นแกขึ้นแต่เช้าแล้วผมก็ยุ่งๆอยู่ไม่ได้ไปทักแกนะฮะ ยึดพนมเปญจบ นะครับนะเซเว่นอีเลฟเว่นโดนระเบิดแล้วครับล่าสุดเขาว่ามีนักเรียนตายไป2 คน พี่เนิร์ดสวัสดีนะฮะ เขาว่ามีนักเรียนตายไป2 คนต้องประกาศสงครามครับ อย่างที่ผมบอกอะลูกแรกทำลายนครวัดลูก2ทำลายบ้านฮุนเซนลูกที่3ทำลายพนมเปญลูกที่4ทีนี้ก็เลือกยิงเลยมึงจะเอาโรงพยาบาลก็ได้เอาวัดก็ได้ เอาบ้านเรือนประชาชนก็ได้ นะครับ ในเมื่อเรารบกับสัตว์ เราก็ต้องใช้วิธีเดียวกับการที่เราทรมานสัตว์ วันนี้เราต้องทำให้คนมันรู้สึกว่าไอ้เหี้ยตอนที่อดีตพ่อแม่ปู่ย่าตายายมึงหนีมาพึ่งเราเนี่ย นะครับเป็นยังไงพอมาวันนี้มึงฮึกเหิมขึ้นมาเราต้องทำให้มันช้ำครับ ไม่ต้องล้างบางมันทั้งหมดแต่ทำให้มันช้ำจุดสำคัญต่างๆอนุสาวรีย์ชงอนุสาวรีย์ชัยที่อยู่กันดงกันดารไปทำลายให้หมด นะครับทำลายให้หมดแล้วก็โปรยใบปลิวแล้วก็บอกให้คนเขมรรู้ว่าวันนี้ที่พวกมึงทุกข์ทรมานกันเนี่ยเพราะไอ้ฮุนเซน เป็นเพราะผู้นำมึง นะครับ นั่นแน่ เราต้องทำมันอย่างเยี่ยงสัตว์เราต้องมองให้คนเขมรเป็นสัตว์ หรือถ้าจะให้ดีเลยกูแนะนำนะ บ้านสีหมุนี ไอ้เหลืองๆตึกใหญ่ๆใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ให้อีโมนิกมันรู้ไง ให้อีโมนิกที่ไปให้ตังเขมรน่ะให้ไปให้ตังทหารเขมรให้มารบกับไทยเนี่ย เอาให้รู้ว่าเวลามึงโดนเนี่ยมึงก็ไม่มีบ้านอยู่ เราอย่ามองมันเป็นมนุษย์ครับ จริงไหมฮะเราอย่ามองมันเป็นมนุษย์ ในเมื่อเจ้าบ้านมันเองยังสนับสนุนให้มารบกับเราเนี่ย ใส่บ้านแม่งก่อนเลยจริงไหมพี่อังคณานะครับ อย่าให้เจ้าแม่งมีบ้านอยู่ จริงไหมให้แม่งไปทุกทรมานเหมือนกับชาวบ้านกับมันน่ะ นี่ผมเสียดายในเสือเตี้ยเสือกตายไปแล้วเนี่ยทำไมตายกูจะดูหน้ามันซะหน่อยนึง นะพี่พยักพี่พยักสวัสดีพี่ยำนานสวัสดีนะครับ กลัวรัฐบาลชุดนี้จริงๆก็เมื่อคืนเมื่อเช้าผมทำคลิปไปนะฮะผมมีพูดอยู่คำคำหนึ่งว่า หลังจากจบตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าทหารจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมา ผมว่าประชาชนคนไทยเขาให้การยอมรับ ดอกกุหลาบจะเต็มปากกระบอกปืน แล้วไปเขียนกฎหมายกันไอ้พวกนักการเมืองชั่วๆเร็วๆเนี่ยกันมันเข้ามาห้ามมันเข้ามาตลอดชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีบางคดีที่ขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญที่รอเตรียมวินิจฉัยอยู่เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญช่วยวินิจฉัยให้มันนะครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองมันตลอดชีวิต ให้มันเหมือนกับพ่อมันโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แล้วลูกหลานคนไหนที่เกี่ยวข้องถ้าเกิดสมมุติว่าทหารไปทำอะไรบางอย่างขึ้นมาช่วยกวาดลูกหลานเครือญาตินักการเมืองที่มันทุจริตผมว่าทหารเนี่ยรู้ดีว่านักการเมืองคนไหนตระกูลไหนนามสกุลไหนที่แม่งฉ้อราษฎร์บังหลวงผมว่าทหารแม่งมีข้อมูลหมดอะ ช่วยเอาไอ้พวกเหี้ยเนี่ยออกไปให้หมดอย่าให้แม่งกลับเข้ามาแวดวงทางการเมือง เขียนรัฐธรรมนูญเขียนธรรมนูญขึ้นมาก่อน พอเขียนธรรมนูญขึ้นมาเสร็จก็ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่กันไอ้พวกเหี้ยนี่ไว้ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งการเมืองไม่งั้นบ้านเมืองชิบหายครับดูที่ขนาดนี้เนี่ยขนาด ทหารขาขาด2 นาย วันนี้ประชาชนบาดเจ็บเป็น10เด็กนักเรียนตายไปอีก2ผมถามว่าแค้นนี้เนี่ย ไอ้รัฐบาลเหี้ยเนี่ยมันกล้าจะชำระไหมไม่มี มันยังให้เขมรเนี่ยทำงานต่อได้โดยไม่ต้องไปจ็อบอีก6 เดือนนะและถ้าเกิด6 เดือนเรื่องนี้ไม่จบมันก็ปล่อยต่ออีก6 เดือน มันทำกับพ่อมันขนาดไหนวันนี้มันยังรักลุงมันอยู่เลย หรือว่าพ่อมึงเนี่ยทำผิดจริง หรือว่าพ่อมึงเคยหมิ่นสถาบันจริงที่ตามคำขู่ของไอ้ฮุนเซนน่ะ หรือว่ามีอยู่จริงมึงเลยกลัวมึงเลยต้องยอมมันอีกจริงไหมครับฉะนั้นไอ้นักการเมืองพวกนี้ไม่ควรให้มาอยู่ในวงการเมืองแล้ว ไม่ควรแล้ว เดี๋ยวแดกน้ำก่อนนะคอแห้งร้อนด้วยไอ้เหี้ย จริงไหมฮะ ใครโดเนทมาตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะครับ นะเพราะว่าโทรศัพท์ไอ้ที่มันติ้ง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 มันไม่ได้อยู่กับผมนะฮะ ถ้าใครโดเนทมานี่ผมไม่ได้ยินเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจะโดให้ก็โดให้ก็ขอบคุณมาก นะครับ นะไทยตาย8เขมรต้องตาย 80,000 ถูกฮะ คือวันนี้เราต้องล้างเมืองมันไง วันนี้ต้องทำให้รู้จักว่ามึงหนีเขมรแดงมึงก็มาเจอเวียดนาม แล้วพอมึงมาเจอเวียดนามมึงมาเจอสงครามไทยอีก ทำให้คนพวกมันรู้ว่าเหตุการณ์พวกนี้ที่เกิดขึ้นที่ประเทศมึงไม่มีวันเจริญก็เพราะผู้นำมึงทั้งนั้น นะครับแล้ววันนี้ผมได้ข่าวว่าตระกูลเตียก็ไม่ไงไม่อยากจะร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูสงครามนี้จบสงครามภายในก็อาจจะเกิดขึ้นอีกหรืออาจจะเกิดขึ้นซ้อนกันขึ้นมา อาจจะมีการทำรัฐประหาร พอมีการทำรัฐประหารเสร็จปุ๊บก็ยุติการยิงเตียบันขอเจรจา แล้วผมจะบอกให้เลยนะครับ เตียบันเจรจาเมื่อไหร่นะคนเขมรมึงเตรียมตายเพราะหนักกว่าฮุนเซน นะครับ F16 เราบินถล่มแล้วครับถล่มที่ไหนครับ รอเตียบันไงนี่ผมได้ข่าวมาเมื่อเช้านี้เหมือนกัน ไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อคืน มีคนมาคุยกับผมว่า เตียบันจะไม่เล่นด้วย แต่อาจจะมีการทำรัฐประหารภายใน คือในขณะที่มันกำลังง่วนๆกันอยู่ตามแนวชายแดนเตียบันอาจจะสวบ อาจจะสวบ แต่ถ้าสวบได้ก็ดี เราจะได้เจรจากัน นะครับเราจะเอาเกาะกงคืนก่อนเลย ถ้าจะเจรจากันนะ จริงป่ะ แล้วเราก็จะล้อมรั้ว คือต่อให้เจรจากับเตียบันยังไงก็แล้วแต่นะป๋ามันเอาอาวุธจีนมาใช้จีนห้ามไม่ใช่เหรอ มันห้ามจีนเขาห้ามแต่ว่าเขาไม่ได้ห้ามของเก่านะเขาห้ามของใหม่ ที่มันยิงอยู่คือ BM 21มันไม่ใช่ยิงไอ้จรวดท่อยาวไม่ใช่ มันยิง BM 21อยู่ ไอ้ท่อยาวมันไม่มีลูกกระสุน จีนเขาไม่ให้มานะครับจีนเขาไม่ให้มา ผมนึกคำคำหนึ่งของฮุนเซนได้นะ ผมนึกอยู่คำคำหนึ่งพี่น้องลองคิดตามผมดูว่าจริงไม่จริงจำได้ไหมครับที่มันบอกว่าถ้ามีปัญหาปุ๊บเนี่ยมันจะยิงนะครับขีปนาวุธเนี่ย ที่มันยิงไกลมาถึงกรุงเทพได้อะจำได้ไหมมีใครจำได้ไหมที่ไอ้ฮุนเซนพูดอะ มันบอกมันพร้อมที่จะใช้ขีปนาวุธที่ยิงข้ามจากเขมรมาถึงกรุงเทพ มันไม่ได้พูดเล่นนะครับ มันพูดจริง แต่ของมันไม่มีอยู่จริง แต่สิ่งที่มันพูดมันทำให้ผมเอ๊ะขึ้นมาเมื่อกี้นี้เลย คือเรื่องอะไรรู้ว่า ในกรุงเทพมหานครเรามีที่สำคัญสำคัญอยู่หลายที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรามีที่ประทับของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเราอยู่ แล้วสิ่งที่เขมรที่มันพูดอย่างนี้เนี่ยมันกำลังสื่อสารว่าถ้ามันทำได้ มันคงทำเป้าหมายนั้นหรือเปล่า นี่แหละครับไอ้คำพูดมันตรงเนี้ยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเกลียดชังรู้สึกโกรธแค้นมันมาก ฉะนั้นวันนี้กองทัพอากาศจะต้องสั่งสอนครับ นะฮะ นะครับ อุปกรณ์ร้อนโอ้เครื่องผมร้อนแล้ว นะครับเครื่องผมร้อนแล้ว มันขึ้นแล้วนะฮะ นะอาจจะ drop หน่อยอาจจะกระตุกหน่อยนะเพราะว่าผมเอามาพิงกระจกรับแดดอยู่นะฮะ นั่นแหละครับ โดนจีนบินว่อนรอบปราสาท นะฮะ ต้องป้องกันนะครับ จริงไหมถูกฮะนะ ถึงได้บอกอะไรขออะไรขอหัวมัน ดีครับดี แต่ผมต้องการให้ไปถล่มที่นครวัด ผมต้องการทำลายอัตลักษณ์ของมัน ถ้าคนเขมรไม่มีนครวัดสิ้นชาติทันที อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้นะครับ เพราะนั่นคือสัญลักษณ์ของมันเขมรนะ เดี๋ยวขอแดกน้ำแป๊บนะร้อน มันจะสิ้นชาติทันที ตอนนี้จนตอก อะไรนะ ตอนนี้จนตอกหมาเหม็นทำได้ทุกอย่างนะครับใช่นะฮะ เจ้าหน้าที่ตายเจ้าหน้าที่ภายในควรจัดการเขมรนะครับF16 บินไปถล่มบ้านฮุนเซนเลยครับและถูกต้องไง นะครับพี่ใบย่าบอก F16 ขึ้นครั้งนี้ได้ผลน่าพอใจมาก นะครับพี่สมควรนะครับสวัสดีนะฮะ คนอยากกลับบ้านคนอยากไปถล่มบ้านฮุนเซนถูก ก็ผมถึงบอกทำลาย 2-3 จุดเนี่ยคือจุดแรกๆเลยนะ1นครวัด2บ้านฮุนเซน3กรุงพนมเปญ พนมเปญถล่มให้ราบเป็นหน้ากองเลยสีหนุวิวเก็บไว้ก่อน สีหนุวิวเก็บไว้ก่อน เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าเกิดสมมุติโอเตียบันแม่งเกิดทำรัฐประหารขึ้นมาเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะ เราเจรจาเอาเกาะกง แล้วก็ปักปันเขตแดนให้มันเสร็จเลย พอปักปันเขตแดนเสร็จปุ๊บ เราสร้างกำแพงเลย ตัดความสัมพันธ์ทิ้งทั้งหมดไม่เอาเขมรจบครับ